โลกการเงินกำลังเปลี่ยนโฉมอย่างไม่หวนกลับ วันนี้คู่แข่งที่แท้จริงของนักลงทุนไม่ใช่กองทุนยักษ์ ไม่ใช่เซียนหุ้นชื่อดัง แต่คือ AI และอัลกอริทึมที่กำลังยึดครองสนามการลงทุนทั่วโลก ตลาดหุ้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การซื้อขายส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากมนุษย์ แต่มาจากเครื่องจักรที่คิดและตัดสินใจเร็วกว่าคนเป็นพันเท่า คำถามคือ มนุษย์นักลงทุนยังมีที่ยืนอยู่ตรงไหน แล้วจะเอาตัวรอดได้อย่างไร ท่ามกลางคลื่นเทคโนโลยีที่โหมกระหน่ำ jimmy tampaidoo วันนี้ มีมุมมองดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรมาฝากทุกท่านค่ะ เอาละเรื่องราวจะเป็นแบบไหนไปฟังกันดีกว่า สถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับความก้าวหน้าของ AI ที่จะสามารถเข้ามาแทนที่คนในธุรกิจต่างๆ พบว่าวงการเงินหรือรวมถึงแบงก์การประกันและหลักทรัพย์นั้นอยู่ในระดับสูงมากถึงระดับ 50% ไปแล้ว โดยที่ธุรกิจหลักทรัพย์ ซึ่งแน่นอนว่ารวมถึงการบริหารทรัพย์สินและการลงทุนนั้นอยู่ที่ประมาณ 40% การลงทุนและการเทรดหลักทรัพย์ของผู้บริหารกองทุนต่างๆทั่วโลกในปัจจุบันนั้น ผมคิดว่าทำโดยโปรแกรมคอมพิวเตอร์น่าจะมากกว่า 50% ไปแล้ว บางแห่งอาจจะสูงกว่า 90% ไปแล้วก็ได้ เพราะแม้แต่ในตลาดหุ้นไทยเองโปรแกรม trading กลายเป็นผู้เล่นหลักในตลาดในแต่ละวัน คือเทรดมากกว่ากลุ่มอื่นๆทั้งหมด ว่าที่จริงในตลาดอย่างสหรัฐนั้น ผมเชื่อว่าคนที่ซื้อขายในตลาดส่วนใหญ่กลายเป็นเครื่องจักร หรือหุ่นยนต์ที่ทำหน้าที่นี้เป็นหลัก โดยเครื่องจักรที่ว่าก็คือคอมพิวเตอร์ และโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่เป็น AI ที่คิดแทนคนในการตัดสินใจซื้อขาย หลักคิดหรือกลยุทธ์ในการลงทุนในยุคที่คอมพิวเตอร์และ AI มีบทบาทนำในปัจจุบันนั้นก็เป็นการลงทุนหรือการเทรดหลักทรัพย์ที่เน้นความรวดเร็วและออกแนวเก็งกำไรเป็นหลัก และแนวที่ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นมากก็คือสิ่งที่เรียกว่า Quant หรือการวิเคราะห์หลักทรัพย์โดยอาศัยข้อมูลเชิงปริมาณ หรือข้อมูลที่เป็นตัวเลขเป็นหลัก พวก Quant หรือว่าคนที่ประยุกต์สถิติทางคณิตศาสตร์ระดับสูงกับตัวเลขในตลาดการเงิน โดยใช้ความสามารถของคอมพิวเตอร์และพวก AI เข้าไปคำนวณเพื่อมองหารูปแบบและแนวโน้มของราคาหลักทรัพย์ โดยที่โปรแกรมจะถูกออกแบบมาให้ทำการซื้อขายอย่างอัตโนมัติ ตามกลยุทธ์ที่ทำให้สามารถทำกำไรได้ ความสำเร็จและการขยายตัวของพวกควอนนั้น ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ และถึงวันนี้น่าจะเป็นกระแสหลักไปแล้ว และแน่นอนว่าเหนือกว่าการลงทุนแบบ VI ที่เคยโดดเด่นและดังมานาน อานิสงส์จากการสนับสนุนและรับรองโดย Warren Buffett นักลงทุนมือหนึ่งของโลกที่สร้างผลงานยอดเยี่ยม โดยมีผลตอบแทนแบบทบต้นปีละประมาณ 20% ติดต่อกันประมาณ 70 ปี ความสำเร็จและความนิยมของควอนนั้น ส่วนสำคัญอย่างหนึ่งก็คงมาจากตัวนักลงทุนที่เป็นผู้นำเช่นกัน ซึ่งก็คือจิมไซมอนผู้บริหารของ Renaissance Technology ซึ่งบริหารกองทุนหลักก็คือ Medallion Fund ตั้งแต่ปี 1988 ถึง 2018 เป็นเวลาถึง 30 ปี และได้ผลตอบแทนแบบทบต้นถึง 66% ต่อปี และถ้าหากหักค่าธรรมเนียมค่าบริหารก็ยังให้ผลตอบแทนถึงปีละ 39% เหนือกว่าผลตอบแทนของบัฟเฟตต์มาก และกลายเป็นสถิติโลกที่ไม่มีใครทำได้ ส่วนตัวของจิมไซมอนเอง ซึ่งเพิ่งเสียชีวิตเมื่อปีก่อนที่อายุ 86 ปี ก็ถือว่าร่ำรวยและติดอันดับของโลก ด้วยความมั่งคั่งประมาณ 30 พันล้านเหรียญ หรือ 1 ล้านล้านบาทในวันที่เขาตาย ที่มาของการลงทุนแบบควอนเองนั้น ก็มีลักษณะคล้ายคลึงกับการลงทุนแบบ VI ในแง่ที่ว่าทั้งคู่มีบิดา หรือผู้ให้กำเนิดแนวคิดที่สร้างสรรค์ผลงานการลงทุนแบบใหม่ที่เหนือกว่าได้ ในกรณีของ VI ก็คือเบน เกรแฮมในช่วงประมาณปี 1934 หลังวิกฤตตลาดหุ้นครั้งใหญ่ในปี 1929 ที่หุ้นตกลงมา และมีราคาถูกมาก ควอนนั้นคนที่น่าจะเป็นบิดาก็คือเอ็ดเวิร์ด โอทอม ศาสตราจารย์ด้านคณิตศาสตร์ที่หันไปศึกษาเรื่องการพนันในบ่อน และการลงทุนในตลาดการพนันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก หรือตลาดหุ้น โดยวัตถุประสงค์ก็คือการพิสูจน์ว่าเราสามารถเอาชนะในเกมนี้ได้ โดยอาศัยการคำนวณด้วยคณิตศาสตร์และสถิติ เริ่มแรกเขาเข้าไปเล่นไพ่แบล็กแจ็คหรือว่าไพ่ 21 ในคาสิโน โดยการคิดสูตรตามสถิติและคณิตศาสตร์ และกำหนดวิธีการเล่นโดยการนับไพ่และการกำหนดเม็ดเงินพนันในแต่ละรอบ ที่ทำให้เขาได้เปรียบทางสถิติ ซึ่งผลก็คือเขาก็สามารถทำเงินได้กำไรจากบ่อนเป็นประจำ จนทำให้คาสิโนต่างก็ปฏิเสธไม่ให้เขาเข้าไปเล่น เขาเขียนหนังสือเล่าเรื่องนี้ในชื่อว่า Beat the Dealer หรือเอาชนะบ่อนในปี 1964 ซึ่งถือว่าดังมาก เพราะไม่มีใครเคยคิดว่านักพนันจะชนะบ่อนได้ ต่อมาเขาเปลี่ยนไปเล่นหุ้นหรือว่าซื้อขายหลักทรัพย์ในตลาด โดยการใช้สูตรคณิตศาสตร์และเริ่มใช้คอมพิวเตอร์ในการคำนวณหามูลค่าหลักทรัพย์ที่เป็นอนุพันธ์ เช่น Warrant หรือว่าออปชันที่มีหลักทรัพย์แม่ที่มีมูลค่า มีราคาตลาดอยู่แล้ว เขาจะซื้อขายหลักทรัพย์ โดยมีกลยุทธ์ที่จะ hedge ความเสี่ยงที่หุ้นจะขึ้นหรือลง โดยการซื้อหุ้นในด้านหนึ่ง และขาย short หุ้นตัวเดียวกันเมื่อออปชันของหุ้นตัวนั้น มีราคาที่ผิดเพี้ยนไปจากสูตรที่เขาคำนวณได้มากพอ ด้วยการทำแบบนั้น เขาก็แทบจะไม่มีความเสี่ยงไม่ว่าจะหุ้นขึ้นหรือว่าลง แต่จะได้ผลตอบแทนเพียงเล็กน้อยในการเทรดแต่ละครั้ง แต่เมื่อเทรดหุ้นมากกำไรก็จะเป็นกอบเป็นกำ และทั้งหมดนั้นเขาก็เขียนไว้ในหนังสืออีกเล่มหนึ่งก็คือ Beat the Market หรือเอาชนะตลาดในปี 1967 ผลตอบแทนการลงทุนในตลาดหุ้นของเขาในช่วง 20 ปีตั้งแต่ปี 1969 ถึง 1988 ก็คือบวก 19.1% ต่อปีแบบทบต้น และไม่มีปีไหนที่ขาดทุนเลย เทียบกับดัชนี S&P 500 ที่ 10.2% และติดลบไป 4 ปี ความมั่งคั่งของเขาก็คือรวยระดับเศรษฐี แม้อาจจะไม่ใช่มหาเศรษฐี เขาเลิกจากการลงทุน เขากลับไปใช้ชีวิตที่ชอบ นั่นก็คือเป็นนักวิชาการ ซึ่งนั่นก็คงคล้ายๆกับเบนเกรแฮมที่มีธรรมชาติเป็นนักคิดมากกว่าการหาเงินจากการลงทุนมากๆ โดยสรุปแล้วความแตกต่างระหว่าง VI กับการเทรดหุ้นหรือว่านักลงทุนแบบควอนก็คือ คนที่เป็น VI นั้นจะเป็นคนที่เน้นพื้นฐานทางเศรษฐกิจของหุ้น หรือหลักทรัพย์ ซึ่งต้องมองหรือวิเคราะห์ธุรกิจในระยะยาว เสร็จแล้วก็ต้องดูว่าผลประกอบการในระยะยาวจะคุ้มกับราคาหุ้นหรือไม่ ดังนั้นคนที่จะเป็น VI จะต้องรอบรู้ในศิลปะต่างๆที่หลากหลายมาก รวมถึงเรื่องของทางธุรกิจทุกบริษัทจะต้องแข่งขันกัน พวกควอนนั้นต้องใช้ข้อมูลตัวเลขในการคำนวณดูความเคลื่อนไหวของราคาเพื่อหาสถิติ และความผิดเพี้ยนที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ แล้วถือโอกาสซื้อขายทำกำไรได้อย่างรวดเร็ว คนที่เป็นควอนจึงมักเป็นคนที่รู้เรื่องของตัวเลข การคำนวณ และเป็นคนเก่งด้าน coding โดยที่แทบจะไม่ต้องรู้เลยว่าหุ้นตัวนั้นเป็นบริษัทที่ทำอะไร บิดาของ quant ก็คือเอ็ด ทอปนั้นเป็นนักคณิตศาสตร์และฟิสิกส์ เช่นเดียวกับจิมไซมอนก็เป็นศาสตราจารย์ด้านคณิตศาสตร์และเคยเป็นนักถอดรหัสโค้ดในช่วงสงครามเย็น นอกจากนั้น hedge fund ดังๆ ส่วนใหญ่เวลาจ้างพนักงานก็มักจะไม่จ้างนักการเงิน แต่จ้างนักคณิตศาสตร์ นักวิทยาศาสตร์ นักคอมพิวเตอร์ วิศวกร หรือแม้แต่นักดาราศาสตร์มาบริหารกองทุน ถ้าจะพูดไป คนเหล่านี้จำนวนมากเป็นคนอัจฉริยะ IQ ระดับ 130 ถึง 140 น่าจะเป็นเรื่องปกติ ผมเองรู้จักเด็กหนุ่มสาวคนไทยที่ทำงานให้กับกองทุนเหล่านี้ที่ไม่ได้จบทางด้านการเงินการลงทุน แต่เป็นเด็กทุนระดับท็อปของประเทศที่ไม่มีใครรู้จัก ผลงานของ VI นั้นมองในระยะยาวแล้วก็ค่อนข้างโดดเด่น โดยเฉพาะถ้าเป็นระดับเซียนก็สามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีต่อเนื่องยาวนาน และเป็นที่ยอมรับของสังคมการลงทุน เหตุผลอาจจะเป็นว่าคนรู้ว่ากองทุนอย่าง ARK Invest ของป้าเคที่วูดหรือบริษัท Berkshire นั้นรวยยังไง ถือหุ้นอะไรบ้าง ในกรณีของควอนนั้น เกมก็คือการทำกำไรแต่ละครั้งจะน้อยๆ และมีการป้องกันความเสี่ยงได้ดี ไม่มีการขาดทุนเพราะทุกเทรดทำด้วยโปรแกรมที่คำนวณถึงโอกาสขาดทุนไว้แล้ว วิธีทำกำไรให้มากก็คือเทรดให้มากด้วยต้นทุนที่ต่ำ อย่างเช่นค่าธรรมเนียมน้อยมาก คิดเป็นเปอร์เซ็นต์อาจจะใกล้ 0% ดังนั้น quant จำนวนมากในช่วงเวลานี้จึงอาจจะทำผลงานได้ดีเนื่องจากโลกของการเทรดหลักทรัพย์พัฒนาไปมาก ต้นทุนการดำเนินการลดลงมาก เช่นเดียวกับโปรแกรมหรือว่า coding ก็อาจจะทำได้เร็วและถูก อานิสงส์จากความก้าวหน้าของ AI อย่างไรก็ตามผลงานของ quant ส่วนมากมักจะไม่ค่อยได้เปิดเผยมากนัก เพราะกองทุนมักจะเสนอให้กับผู้ลงทุนรายใหญ่จำนวนจำกัดที่ไม่ต้องการเปิดเผย ตัวต่อสาธารณชน สิ่งที่พอรู้นอกจากผลงานของจิมไซมอนในกองทุน Medallion Fund ซึ่งไม่ใช่เปิดให้กับประชาชนทั่วไปที่โดดเด่นมากแล้ว ผลงานกองทุนอื่นๆของจิมไซมอนเองก็อยู่ในระดับประมาณปีละ 8-12% แบบทบต้นเท่านั้นและน่าจะไม่ต่างจากผลงานในกลุ่ม VI ทั่วไปมากนัก สุดท้ายก็คือเราในฐานะของนักลงทุน ควรจะเลือกแนวทางการลงทุน ควรจะเป็นแนว VI หรือเชื่อในควอนโดยส่วนตัวผมเองนั้น ผมคิดว่าคนที่จะเป็นนักลงทุนแนวควอนนั้น จะต้องมีความรู้ความสามารถทางตัวเลขและวิทยาศาสตร์สูง หรือเป็นพวกอัจฉริยะ คนที่รู้แต่วิธีใช้โปรแกรมเทรดหุ้นนั้นยากที่จะประสบความสำเร็จแบบยั่งยืน เพราะโปรแกรมที่ประสบความสำเร็จนั้น พอใช้ไปสักระยะก็มักจะใช้ไม่ได้ต่อไป คนที่จะชนะคงต้องเป็นคนที่สามารถดัดแปลงโปรแกรมไปเรื่อยๆ เมื่อเห็นว่าของเดิมเริ่มใช้ไม่ได้แล้ว ด้วยการพัฒนาของ AI ในช่วงเร็วๆนี้ ผมเองคิดว่ามีความเสี่ยงมากสำหรับคนที่ลงทุนระยะสั้น หรือเทรดหุ้นที่จะเอาชนะผลตอบแทนของตลาดได้ ไม่ว่าจะใช้กลยุทธ์ไหนรวมถึง VI ดังนั้นผมคิดว่าน่าจะยังคงเหลือแค่ทางเดียวที่จะเอาตัวรอดได้ในตลาดนั่นก็คือการลงทุนระยะยาวจริงๆ ที่ AI ก็ยังไม่สามารถคาดการณ์ได้ดีกว่าคนที่ยังมีจินตนาการมากกว่าได้ เอาละค่ะก็จบไปแล้วนะคะจาก VI สู่ AI Trader อัจฉริยะ ในแบบฉบับดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ ทุกท่านคิดเห็นเป็นอย่างไรคอมเมนต์อย่างสุภาพใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้จิมด้วยนะ วันนี้จิมลาไปก่อน สวัสดีค่ะ